การท้าทาย การอยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากลอง มักเกิดขึ้นกับวัยรุ่นเป็นส่วนใหญ่ เพราะเป็นวัยที่อยากรู้อยากเห็น เห็นเพื่อนทำก็อยากทำตาม แต่ไม่รู้หรอกครับว่า สิ่งที่ทำนั้นมันจะเกิดความเดือดร้อนให้กับตนเองและคนอื่น หรือบางครั้งอาจจะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปเลยก็ได้ สวัสดีครับ พี่แอดมินเล่าเรื่องหลอน ผมมีเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองจะมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องมันเกิดขึ้นในสมัยที่ผมเป็นวัยรุ่น วัยที่อยากรู้อยากลอง วัยที่ยังกล้าท้าทาย โดยไม่กลัวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น หรือเหตุการณ์ร้ายๆที่จะตามมาทีหลังแต่อย่างใด ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ผมอยู่ชั้นม ห้า ด้วยความที่ผมเป็นเด็กผู้ชาย มักจะเล่นอะไรแผลงๆ ชอบแกล้งเพื่อน บางทีก็มีเรื่องทำให้เจ็บตัว จนโดนครูตักเตือนบ่อยๆ เข้าห้องปกครองก็หลายครั้งหลายรอบแล้ว ตอนนั้นโรงเรียนของผมจัดกิจกรรมค่ายธรรมะ ซึ่งก่อนจะปิดภาคเรียนของทุกปี ทุกคนที่อยู่โรงเรียนแห่งนี้ต้องผ่านกิจกรรมค่ายธรรมะนี้ ก่อนที่จะเลื่อนชั้นขึ้นไปม.ถัดไป ไอ้พัด เสร็จยังเนี่ย กูรออยู่หน้าบ้านนานแล้วนะเว้ย ไปช้าโดนครูประจำชั้นด่าแน่ๆ ผมยืนตะโกนเรียกเพื่อนอยู่ที่หน้าบ้าน เพราะมองดูเวลามันก็สายมากพอแล้ว จนกระทั่งไม่นาน เพื่อนของผมก็เดินออกมาจากบ้าน แล้วเราทั้งสองก็ขับมอไซค์ไปที่โรงเรียนกัน ค่ายนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนของเราเอง โดยที่ครูได้ไปเชิญพระมาเป็นวิทยากร มาสอนและสอดแทรกเรื่องธรรมะต่างๆเข้าไป ซึ่งมันก็เป็นกิจกรรมในรูปแบบนี้ทุกๆปี เช้าวันนั้นหลังจากที่ผมกับพัดขับรถมอไซค์ไปถึงโรงเรียน มีคุณครูประจำชั้นมารอรับ พร้อมกับลงชื่อเข้าร่วมกิจกรรม หลังจากนั้นผมกับไอ้พัดก็เอากระเป๋าเสื้อผ้าไปวางไว้ตามม้านั่ง ซึ่งในกระเป๋าก็มีของใช้เสื้อผ้าทั่วไป เพราะค่ายนี้มีระยะเวลาสองคืนสามวันด้วยกัน ในวันแรกของการเข้าค่าย พวกเราก็ทำกิจกรรมกันตามปกติ แบ่งกลุ่มเข้าฐานต่างๆโดยจะเน้นเรื่องความสามัคคีและการแก้ไขปัญหา การอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ โดยที่จะให้รุ่นพี่ดูแลรุ่นน้องในกลุ่มของตัวเอง จนกระทั่งถึงเวลาสี่โมงเย็น กิจกรรมต่างๆก็เริ่มยุติลง ครูก็ให้พวกเราพักพร้อมกับแยกย้ายกันอาบน้ำ โดยจะแยกอาคารนอนเป็นชายหญิง อาคารผู้หญิงจะอยู่ฝั่งขวาของถนนติดกับสนามฟุตบอล ส่วนผู้ชายจะอยู่ฝั่งซ้ายของถนน ด้านหน้าเป็นหอประชุมที่ใช้ทำกิจกรรม ส่วนด้านหลังอาคารจะเป็นเรือนคหกรรม ซึ่งมันมีเรื่องราวประวัติที่น่ากลัวและน่าขนลุก ปกติในเวลากลางวันก็ไม่มีใครอยากไปที่นั่นอยู่แล้ว และถ้าเป็นเวลากลางคืนล่ะ บรรยากาศมันจะน่ากลัวสักแค่ไหน เรื่องเล่าของห้องคหกรรมนี้มันมีอยู่ว่า ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่ผ่านมา พี่แจงที่เป็นลูกสาวของครูสอนคหกรรมในห้องนี้ วันหนึ่งมีกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในโรงเรียน เลยทำให้พี่แจงกับเพื่อนๆต้องมานอนที่โรงเรียนกัน เพื่อนหลายๆคนก็นอนอยู่บนอาคาร แต่ด้วยความที่ว่านิสัยของพี่แจงเป็นคนที่ชอบมีความส่วนตัวสูง แกก็เลยมานอนพักที่ห้องคหกรรมคนเดียว อีกอย่างห้องนี้ก็เป็นห้องที่แม่ตัวเองสอนด้วย เวลาผ่านไปจนกระทั่งถึงตอนเช้า เมื่อถึงเวลามารวมตัวกัน ปรากฏว่าพี่แจงคนเดียวที่ไม่ได้มารวมตัวกันกับเพื่อน เมื่อทุกคนเห็นว่าท่าจะไม่ค่อยดี เพื่อนก็เลยรีบไปดู ปรากฏว่าเห็นพี่แจงนอนตายตัวแข็งอยู่ในห้องนั้นแล้ว สาเหตุการตายก็ไม่มีใครรู้ เพราะข้อมูลนี้ถูกปิดมาเป็นระยะเวลาสิบปีแล้ว บางคนก็บอกว่าพี่แจงตกเลือด บางคนก็บอกว่าแกหน้ามืดหัวไปฟาดกับขอบประตูห้องน้ำ บางคนก็บอกว่ามีคนเข้ามาฆ่าข่มขืน เพราะประตูด้านหลังของห้องคหกรรม มันถูกเปิดทิ้งเอาไว้ตอนที่พบศพ แต่นั่นมันก็แค่คำบอกเล่าที่ใครหลายๆคนเขาเล่ามา แต่ความจริงแล้วผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันคืออะไร เย็นวันนั้นหลังจากที่พวกเราแยกย้ายกันพักผ่อนและอาบน้ำ จากนั้นก็รวมตัวกันกินข้าว หนึ่งทุ่มก็เข้าไปที่หอประชุมตามที่นัดหมาย กิจกรรมในเย็นวันนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับ พระที่เป็นวิทยากรก็ให้พวกเราสวดมนต์พร้อมกับนั่งสมาธิ จากนั้นก็ให้ดูวิดีโอต่างๆเกี่ยวกับแม่ จุดประสงค์ก็น่าจะประมาณว่า ทำให้เรารู้จักบุญคุณพ่อแม่ รักพ่อแม่ให้มากๆ กว่าจะคลอดเราและเลี้ยงให้เราโตถึงขนาดนี้ ต้องใช้ความเหนื่อยยากลำบากมากแค่ไหน เวลาล่วงเลยไปถึงประมาณสี่ทุ่ม จากนั้นก็แยกย้ายกันเข้าที่พัก ไม่นานผมก็หลับไป มึงตื่น ตื่นเดี๋ยวนี้ มึงได้ยินกูหรือเปล่า ผมสะดุ้งตื่นอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงเหมือนคนเรียก จากนั้นก็ค่อยๆลืมตาขึ้น ปรากฏว่าเป็นไอ้พัดที่กำลังปลุกผมอยู่ มีอะไรของมึง มีอะไรไว้คุยกันพรุ่งนี้ได้ไหม ผมตอบกลับมันไปด้วยน้ำเสียงงัวเงีย ไม่ได้ว่า ต้องไปตอนนี้เท่านั้น รีบตื่นเร็ว คนมันไม่ครบ ตอนนั้นผมรู้สึกงัวเงีย พร้อมกับสงสัยในสิ่งที่มันพูด มันจะชวนผมไปที่ไหนกัน แล้วคนไม่ครบ มันหมายถึงอะไร มันรีบดึงแขนผมให้ลุกแล้วรีบลงบันไดไปข้างล่าง แล้วค่อยๆเดินไปหลังอาคารด้วยความเงียบ มึงจะพากูไปไหนวะ ไม่ใช่ทางไปห้องน้ำนี่ ผมถามกลับไปด้วยความกังวลใจ ตามกูมาเถอะ ไอ้พวกสามคนรอนานแล้ว อย่าพูดมากนะ ไอ้พัดพาผมเดินไปที่อาคารคหกรรม จากนั้นก็พาเดินอ้อมไปที่ประตูด้านหลัง ปรากฏว่าเจอเพื่อนอีกสามคนนั่งรออยู่ตรงนั้น มึงจะพากูมาทำอะไรวะไอ้พัด ผมถามมันกลับไปอีกครั้งด้วยความสงสัย กูจะพามึงมาลองเล่นผีเหรียญ กูไม่เล่น ไม่เล่นไม่ได้ว่ะ รวมกับมึงก็ครบพอดี ลองหน่อยดีวะ หรือว่า มึงกลัว กลัวอะไรล่ะ เปล่ากลัวซะหน่อย เล่นก็ได้เว้ย ตอนนั้นพวกผมนั่งเป็นวงกลมอยู่ห้าคน มีกระดานแผ่นใหญ่ๆขาวๆสักแผ่นวางอยู่ตรงกลาง มีอักษรกับตัวเลขเต็มไปหมด จากนั้นเพื่อนอีกคนก็หยิบเหรียญออกมาจากกระเป๋ากางเกง ซึ่งผมสังเกตดูแล้ว เหรียญที่มันหยิบออกมานั้นไม่ใช่เหรียญของประเทศเราแน่นอน จากนั้นมันก็ให้พูดคาถาอะไรสักอย่าง โดยที่ทุกคนจะมีคำให้พูดหนึ่งคำ พูดวนไปตามวงกลมอยู่แบบนั้นสามรอบ จากนั้นคนที่พูดเป็นคนสุดท้าย ก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วก้อยพลิกเหรียญ จากนั้นมันก็พูดขึ้นมาว่า ผมขออัญเชิญ ดวงวิญญาณของพี่แจง มาสิงสถิตอยู่หน้าแห่งนี้ ผมขอเชิญมาอยู่ในเหรียญนี้ด้วยเถิด สิ้นเสียงพูดจบทุกคนได้แต่มองหน้ากัน ต่างคนก็ต่างลุ้นว่าเหรียญจะขยับได้หรือไม่ ไม่นาน เหรียญที่วางอยู่บนกระดานก็เริ่มขยับไปทีละนิด มีใครเอามือผลักไหมวะ อย่ามั่วนะเว้ย ต่างคนก็ต่างตอบว่าไม่ได้ผลัก แต่เหมือนกับเหรียญมันเคลื่อนที่ไปได้เอง เพราะดูจากมือแต่ละคนแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะกดเหรียญลงแต่อย่างใด พี่แจงใช่ไหมครับ เพื่อนคนหนึ่งถามขึ้น จากนั้นเหรียญก็เคลื่อนไปที่คำว่า ใช่ พอเราถามคำถามไปเรื่อยๆ จนมาถึงคำถามสุดท้าย พี่เป็นอะไรถึงตาย เหรียญค่อยๆเคลื่อนที่ไปทีละนิด มอ อึ งอ มึง ต่อ อา ยอ มึงตาย มึงนั่นแหละตาย กูถามว่ามึงตายยังไง ไม่ได้ให้มึงบอกว่าให้พวกกูตาย มึงเป็นผีเพี้ยนไปแล้ว พวกเราทั้งหมดหันหน้าไปมองไอ้พัด เพราะมันพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ดัง แต่ตอนนั้นมือของทุกคนยังแตะที่เหรียญอยู่ ไม่นาน ในขณะที่พวกเรากำลังอึ้งในคำพูดของไอ้พัดอยู่นั้น ก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านข้างอาคาร พวกเธอมาทำอะไรที่นี่ เสียงนั้นมันก็คือเสียงของครูฝ่ายปกครอง จากที่พวกเราทั้งหมดตอนนั้นกำลังจ้องหน้าไอ้พัดอยู่ ก็รีบหันไปตามเสียงโดยอัตโนมัติ สวยแล้วไหมล่ะมึง โดนซ่อมแน่เลย พวกเราทั้งหมดหันหน้ามามองที่กระดานพร้อมกัน พร้อมกับมองเหรียญที่มือของพวกเราจิ้มอยู่ ปรากฏว่าเหรียญไม่ได้อยู่ที่มือของทุกคน มันเคลื่อนออกไปอยู่ตรงขอบกระดาษ ตอนนั้นผมรู้สึกสงสัยมากๆ ไม่มีใครเลื่อนเหรียญนั้นไป แต่เหรียญมันเลื่อนไปเองได้ยังไง จากนั้นพวกเราทั้งหมดก็โดนครูฝ่ายปกครองพาขึ้นไปบนห้อง แต่ละคนโดนคาดโทษกันยกใหญ่ ไม่นานครูฝ่ายปกครองก็ปล่อยให้พวกเราเข้าห้องนอนไป เวลาผ่านไปนานแค่ไหนไม่รู้ ผมรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงเหมือนกับคนเดินอยู่นอกห้อง ซึ่งห้องที่ผมนอนอยู่นั้นจะติดกับบันไดพอดี ผมค่อยๆลืมตาขึ้นมองดูว่าเป็นใคร แสงสว่างจากหลอดไฟระเบียงนอกห้องเรียน ส่องกระทบกับร่างผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดนักเรียน ค่อยๆเดินผ่านหน้าห้องเรียนไปอย่างช้าๆ ผ่านหน้าต่างกระจกช่องแรกไป พอถึงหน้าต่างกระจกช่องที่สอง จู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็หยุดนิ่ง แล้วหันหน้าเข้ามาหาห้องที่พวกผมอยู่อย่างรวดเร็ว ตอนนั้นผมคิดได้อย่างเดียว ผู้หญิงคนนั้นคือพี่แจงแน่ๆ เพราะตอนที่เล่นผีเหรียญเมื่อกี้เราไม่ได้เชิญพี่แจงออก ผมใช้ผ้าห่มคลุมโปงปิดไว้จนกระทั่งหลับ เวลาผ่านไปจนกระทั่งถึงตอนเช้า พวกเราตื่นมาทำกิจกรรมตามปกติ ตอนเย็นก็พักอาบน้ำกินข้าว จนหนึ่งทุ่มก็เข้าไปรวมกันที่ห้องประชุมตามเคย กิจกรรมในห้องประชุมวันนั้นก็ไม่มีอะไรมาก ให้เราแบ่งกลุ่มทำกิจกรรม จากนั้นก็สวดมนต์ทำสมาธิ แล้วก็ปล่อยให้พวกเราแยกย้ายกันเข้าห้องนอน ผมเข้าห้องนอนได้ไม่ถึงสิบห้านาที ก็เลยชวนไอ้พัดลงมาข้างล่างเพื่อที่จะมากินน้ำ ไอ้พัดพากูลงไปกินน้ำหน่อยวะ ทำไมมึงไม่กินก่อนขึ้นมาวะ ถังน้ำอยู่ตั้งหอประชุมนู่นเลยนะ เออนะ พากูไปหน่อย มันไม่ไกลหรอก เราทั้งสองเปิดประตูห้องและเดินลงไปข้างล่าง บางคนก็เข้านอนไปแล้ว แต่บางคนก็ยังคุยเล่นโทรศัพท์ตามศาลามานั่ง หลังจากที่ผมดื่มน้ำที่หอประชุมเสร็จ เดินอ้อมกลับมาเพื่อที่จะขึ้นบันได ด้านหน้าอาคารมันมีศาลาเล็กๆตั้งอยู่ตรงนั้น พอมองไป ผมเห็นลุงแจ็คที่เป็นภารโรงยืนอยู่ตรงนั้น ก็เลยทักแกไปว่า เอ้าลุง มายืนทำอะไรอยู่ตรงมืดๆคนเดียว ตอนนั้นลุงแจ็คไม่ได้ตอบอะไร ได้แต่มองตามพวกผมไปเรื่อยๆ สายตาของแกที่จ้องเหมือนโกรธให้ใครสักคน แต่ตอนนั้นพวกผมสองคนก็ไม่ได้สนใจอะไร รีบเดินขึ้นไปที่ห้องของตัวเอง พอเดินขึ้นไปจะถึงชั้นสอง มีลุงคนหนึ่งกำลังเดินสวนทางผมมา ลุงคนนั้นคือลุงแจ็ค เอ้าลุง มาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ลุงมาตั้งนานแล้ว กำลังจะเดินทยอยปิดไฟแต่ละห้องนี่แหละ แล้วที่ผมเห็นอยู่อยู่ศาลาล่ะ เป็นใคร จะใครล่ะ ที่แน่ๆไม่ใช่ลุง ไปเข้าไปนอน ลุงจะได้ปิดไฟ ผมรีบดึงมือไอ้พัดจะรีบเข้าไปตรงที่นอน มึงเห็นเหมือนกูใช่ไหมไอ้พัด เออดิ กูก็เห็นลุงเขายืนอยู่ศาลาเหมือนมึงนั่นแหละ แต่ทำไมเขามาอยู่ตรงนี้เร็วจังเลย นั่นดิ หรือว่า ตรงที่เห็นอยู่ศาลาเมื่อกี้ มันไม่ใช่ลุงแจ็ค ตอนนั้นพวกเราได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ จนกระทั่งหลับไปในที่สุด ตื่นขึ้นมาอีกครั้งคือเวลาเดิม และเสียงเดิมก็กลับมาอีกครั้ง มันเป็นเสียงของรองเท้าผู้หญิงที่กระทบกับพื้นปูน ค่อยๆเดินตามบันไดขึ้นมาเรื่อยๆ เงานั้นเดินผ่านกระจกเหมือนเมื่อคืนที่ผมเห็น แล้วก็มาหยุดอยู่ที่เดิม ผมรีบเอาผ้าห่มมาคลุมตัวไว้เพราะไม่อยากเห็น ไม่นานนัก ไอ้พัดที่นอนอยู่ข้างๆผมก็เริ่มมีอาการแปลกๆ นอนดิ้นไปดิ้นมาอยู่ข้างๆ พูดเสียงอ้ำๆอึ้งๆอยู่ในลำคอ ผมเห็นท่าว่าจะไม่ดีแล้ว ก็เลยรีบเปิดผ้าห่มออกไปดู ไอ้พัด มึงเป็นอะไรวะ มึงได้ยินกูไหม ไอ้พัดสะดุ้งตัวขึ้น พร้อมกับหายใจเฮือกใหญ่ พี่แจงมามึง มันบอกจะมาเอากูไปอยู่ด้วย ไม่ใช่มั้ง มึงคงฝันไปเอง นอนต่อเถอะวะ ไม่ใช่ได้ไงวะ มันจะเอากูไปอยู่ด้วยจริงๆนะเว้ย มันก็แค่ฝันน่ะ ไม่ใช่หรอก นอนต่อเถอะ มันรบกวนคนอื่นเขา จากนั้นพวกเราก็นอนต่อจนกระทั่งถึงตอนเช้า ตื่นขึ้นมาก็ทำกิจกรรมไปเรื่อยๆ ตอนเที่ยงก็พักกินข้าว บ่ายโมงก็ทำพิธีปิดค่ายแล้วก็แยกย้ายกันกลับ ผมขับรถมอไซค์ไปส่งไอ้พัดที่บ้าน ดูสีหน้ามันตอนนั้นรู้สึกกังวลมาก ไม่รู้ว่าตอนนั้นมันกำลังคิดอะไรอยู่ มึงเป็นอะไรพัดดูสีหน้าเหมือนไม่ค่อยสู้ดีเลยว่ะ กูกลัวพี่แจงจะมาเอากูไปอยู่ด้วยว่ะกูไม่น่าไปลองเล่นผีเหรียญนั้นเลยและที่สำคัญกูไม่น่าพูดแบบนั้นออกไปเลยว่ะ ไม่มีอะไรหรอกนะมึงอย่าคิดมากไปเข้าบ้านไปพักผ่อนเหนื่อยมามากพอแล้ว หลังจากที่พัดเดินเข้าบ้านไป ผมก็ขับมอไซค์กลับไปที่บ้านเพื่อที่จะไปพักผ่อน ไม่นานผมก็หลับไป ตอนนั้นผมรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้ง เหมือนกับมีมือมากระตุกผ้าห่มของผม จากนั้นผมค่อยๆลืมตาขึ้น แต่ร่างกายของผมตอนนั้นมันแข็งทื่อไปหมดขยับไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ทำได้แค่กรอกลูกตาไปมาเท่านั้น สักพักผมสัมผัสได้ถึงแรงยุบจากปลายเตียงขึ้นมาเรื่อยๆ ในขณะที่ผมกำลังนอนหงาย มันเริ่มยุบซ้ายที ขวาทีเลื่อนตามตัวผมขึ้นมา เหมือนกับมีคนคานค่อมตัวผมอยู่ ผมตัดสินใจหลับตาลงเพราะไม่อยากรับรู้อะไร แต่ความรู้สึกที่เตียงยุบมันก็ไม่ยอมหยุดจนกระทั่งเลื่อนขึ้นมาถึงต้นแขนของผม สักพักมันก็หยุดหายไป ผมเลยตัดสินใจที่จะลืมตาขึ้นมาดูอีกครั้ง ทันทีที่ผมลืมตาขึ้น ร่างนั้นมานั่งอยู่ที่หน้าอกของผมแล้ว ผมเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออกขยับตัวแม้แต่นิดเดียวก็ทำไม่ได้ ผมขอโทษครับปล่อยผมไปเถอะผมไม่ได้ตั้งใจ ผมจะไม่ลองผมจะไม่เล่นอีกแล้วครับ ปล่อยผมไปเถอะผมจะทำบุญไปให้ปล่อยผมไปเถอะนะครับ สิ้นเสียงพูดจบผมตื่นขึ้นมาพร้อมสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ พลางนึกสับสนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ แล้วคืนนั้นผมก็นอนไม่หลับอีกเลย เช้าวันนั้นผมเล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ฟัง ด้วยความไม่สบายใจเลยรีบพาผมไปที่วัดเพื่อที่จะไปทำบุญให้กับผู้หญิงคนนั้น พอผมกับแม่เดินทางไปถึงวัดก็เจอกับเพื่อนอีกสามคนที่เล่นผีเหรียญด้วยกัน ซึ่งหมู่บ้านของเราจะมีเพียงแค่วัดนี้วัดเดียวเท่านั้น หลังจากที่ได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมด หลวงพ่อก็พูดขึ้นมาว่า ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ยอมรับบุญของพวกโยม บุญมันน้อยเกินไป ไม่พอสำหรับเขา อย่างเดียวที่จะหลุดพ้นจากทุกอย่าง ทุกคนต้องบวชให้กับเขา บวชผมก็ยอมครับหลวงพ่อ ผมไม่อยากเจอเขาอีกแล้ว แล้วผมจะไม่ทำแบบนี้อีกด้วย หลังจากที่คุยเสร็จก็ได้ข้อสรุปว่า ทั้งหมดสี่คนนั้นจะบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณของพี่แจง หญิงสาวที่ตายอยู่ในห้องฆ่ากรรมของโรงเรียน แต่ถ้าหากว่า หนึ่งในนั้นคือพัดไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วย ทุกคนที่อยู่ในนั้นรวมถึงผู้ใหญ่ก็เลยพากันไปที่บ้านของพัด แม่ครับแม่พัดอยู่บ้านไหมครับ ผมยืนตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้าน สามถึงสี่ รอบแต่กลับไม่มีใครเปิดประตูออกมาเลยสักคนจนกระทั่งมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเดินออกมา เขาไม่อยู่บ้านกันหรอก ป้าพอรู้ไหมครับว่าเขาไปไหนกัน เห็นพาลูกไปโรงพยาบาลตั้งแต่เช้าแล้ว ลูกชายโวยวายเสียงดังลั่นทั่วหมู่บ้านเลย อ๋อขอบคุณมากเลยนะครับป้า จากนั้นพวกเราทั้งหมดก็รีบไปที่โรงพยาบาล พอเปิดประตูห้องพักเข้าไป ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า พัดนอนอยู่บนเตียงของโรงพยาบาล ทั้งแขนทั้งขาถูกมัดติดกับเตียงเอาไว้ หน้าตาเหม่อลอย พูดอยู่ในลำคอเบาๆผมไม่ไปแล้วผมขอโทษอย่าเอาผมไปเลยนะ จากนั้นผมก็เดินเข้าไปหาแม่พัด พัดเป็นยังไงบ้างครับแม่ ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละหมอก็หาสาเหตุไม่ได้ว่าเป็นอะไร จากนั้นพวกเราทั้งหมดก็เล่าเรื่องต่างๆให้แม่ฟัง รวมถึงสิ่งที่พัดพูดออกไปในวันนั้น หลวงพ่อบอกให้พวกเราบวชครับรวมถึงตัวพัดด้วยไม่งั้นดวงวิญญาณนั้นไม่ยอมปล่อยพวกเราไปแน่ จากนั้นผู้ใหญ่ก็ได้ข้อตกลงกันว่าพรุ่งนี้เช้าพวกเราทุกคนต้องเข้าพิธีบวช เช้าของวันถัดไป หลวงพ่อก็ทำพิธีบวชให้กับพวกเราทั้งหมดสี่คน โดยที่พัดไม่ได้บวชกับเพื่อน เพราะดูจากสภาพแล้วคงบวชไม่ได้แน่ๆ หลวงพ่อเลยให้พัดนุ่งขาวห่มขาวอยู่ที่วัดไปสักระยะ พอพวกเราบวชไปได้หนึ่งอาทิตย์เหตุการณ์ต่างๆก็เริ่มคลี่คลายขึ้น พัดที่มีอาการผิดปกติก็เริ่มมีอาการดีขึ้น จนกระทั่งได้บวชกันทั้งหมดห้าคนในระยะเวลาหนึ่งเดือนที่พวกเราทั้งหมดบวชอยู่นั้น ก็มีเหตุการณ์แปลกๆให้พวกเราได้พบเจออยู่บ่อยครั้ง แรกๆก็ฝันเห็นพี่แจงมายืนอยู่หน้ากุฏิ ทำท่าทางเหมือนกับโกรธให้ใครสักคน แต่พักหลังๆสีหน้าของพี่แจงเริ่มเปลี่ยนไป บางวันก็มายืนยิ้มให้เห็น ก่อนที่จะไม่มาให้พวกเราเห็นอีกต่อไปเลย หลังจากที่พวกเราสึก ชีวิตของพวกเราก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ชีวิตเริ่มดีขึ้น หันมาสนใจการเรียนมากขึ้น จนกระทั่งทุกวันนี้ ทุกคนมีหน้าที่การงานที่ดี ส่วนผมก็สอบตำรวจได้ ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างน่าแปลกเลยครับ แต่ที่เปลี่ยนไปมากที่สุดคือไอ้พัด หลังจากที่พวกผมสึกไป พัดก็ยังบวชต่อ จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ พัดก็ยังไม่สึกจากการเป็นพระเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับใครที่มีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่ลิงก์ด้านล่าง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ